เดลี่เมล สื่อของอังกฤษรายงานว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจไม่ดำเนินการดึงตัวอีวาน โทนี่กองหน้าตัวเก่งของเบรนท์ฟอร์ดมาร่วมทีมอีกต่อไป หลังเพิ่งประกาศคว้าตัวโจชัว เซิร์กเซ่ แนวรุกทีมชาติเนเธอร์แลนด์มาจากโบโลญญา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งเซ็นสัญญาคว้าตัวเซิร์กเซ่ด้วยค่าตัว 42 ล้าน5แสนยูโร และเซ็นสัญญายาวถึงเดือนมิถุนายน 2029 พร้อมเงื่อนไขสามารถต่อได้อีก1ปี การเซ็นสัญญานี้ทำให้แมนยูอาจล้มแผนในการดึงตัวอีวาน โทนี่ แม้ว่าก่อนหน้านี้ ปีศาจแดงจะมีข่าวเชื่อมโยงกับดาวยิงทีมชาติอังกฤษอย่างหนัก โทนี่เคยมีข่าวว่าต้องการย้ายออกจากเบรนท์ฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ เนื่องจากสัญญาของเขาเหลือเพียงปีเดียวกับสโมสร ทำให้มีทีมยักษ์ใหญ่หลายทีม จ้องที่จะคว้าตัวเขาไปเสริมทัพ อย่างไรก็ตามหลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าตัวเซิร์กเซ่ได้สำเร็จ เอริค เทน ฮาก ผู้จัดการทีมอาจไม่เสริมแนวรุกเพิ่มเติม เนื่องจากยังมีรัสมุส ฮอยลุนอยู่ในทีมอีกคน การคว้าตัวโจชัว เซิร์กเซ่มาเสริมทัพอาจทำให้ดีลกับอีวาน โทนี่ถูกพับเก็บไป ซึ่งต้องติดตามกันต่อไปว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีการเสริมทัพเพิ่มเติมหรือไม่ ในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้